ลูกไม่ใช่ ไปจับดูใช่พี่โป๊ไหม
ผมอยากจะบอกว่าพวกคุณดูเด็กๆไว้นะครับ ดูเด็กๆไว้ โอ้โห
อันนี้
อายเด็กกันไหมเนี่ยอายเด็กกันไหม
นี่เราเป็นผู้ใหญ่นะเข้าไปหาพี่จอนอย่างเดียว
โอ้โห
ไม่ใช่แค่มือแล้วไม่ใช่แค่มือจิตสัมผัสแล้ว
โอ้
จิตสัมผัสส่งใจมาแล้ว
เอาจับ
เดี๋ยวใครได้ดูผู้ใหญ่เดี๋ยวใครได้ดูผู้ใหญ่
ดูผู้ใหญ่
วินาทีนะลูก3 วินาทีนะถ้ามั่นใจก่อนเลยนะลูกนะถ้าไม่มั่นใจเปลี่ยนเลยนะอ่ะพร้อมแล้ว1 2 3ไม่ใช่ ท่านต่อไป1 2 3ใช่ไหมลูกไม่ใช่ ท่านต่อไป1 2 3ใช่ไหมลูก ใช่ก่อนเลย เอาเปิดผ้าหน่อยเปิดผ้าหน่อย เปิดผ้าหน่อย
เปิดมาบอกใช่ใช่
เอาลูกเอาวางลง
ใช่ไหมใช่
เอาวางลงก่อนวางลงก่อน อ๋อคนนี้น้องอิ่มบุญโอ้โห
น้องอิ่มบุญครับใช่
เดี๋ยวขออนุญาตเอาปากกามาไม่ใช่บ้าหรือยังเนี่ย ใจร้าย
นี่นะครับเป็นของรางวัลแล้วก็พร้อมลายเซ็นนะครับ
น้องอิ่มบุญนะครับได้รับหมอนไป มอบเลย มอบรับมอบเลยลูกตรงกลางเลยครับตรงกลางเลย อาจจะหมอนให้ลูกจะหมอนเลย
อิ่มบุญนี่เป็นคนคุ้นเคยมากๆเลยนะ
ครับน้องอิ่มบุญนี่
โอ้โห